ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ
Mortals better know their place.
ROV นี่เลยนะจ๊ะ กับ skin คุณแม่ Ilumia High Priest of Sunlight นะเทพีแห่งแสงอาทิตย์พระอาทิตย์นะจ๊ะ ก็สวยมากก็ skin นี้ปะเราไปเล่นคุณแม่กันเลยนี่ไงมันก็มีแบบเปิดได้ถึง 390 คูปองนี่ค่ะ ก็ได้คุณแม่มาแล้วก็เราได้ท่าเต้นของคุณแม่ค่ะนี่ค่ะท่าเต้นของคุณแม่ค่ะ หมุนวนค่ะหมุนอ่ะลำเต้นรำไปนะก็สวยมีความสวยอยู่นะแต่คุณแม่ปิดตาคุณแม่มองไม่เห็น คุณแม่ก็เดินหมุนวนเป็นอย่างนี้ค่ะ มา อ่ะตื้อตื้อตื้อเอาเจอกับดักรอเรียวนะคะนก น้อยใต้ตีวิตค่ะมา จึจะจึงจะจึจะจึจะจะจึงจะตึงตะตึงตะมาแล้วจ้าก็แบบ ก็สวยสวยปังสวยปังอยู่ไหมก็สวยอยู่นะแต่ชอบ skin อะไรนะ Heavenly Maiden มากกว่าเนาะ ตุ่มโอ้โหเป็นแสงเดือนแสงตะวันเอาแกลก แกแกงเพื่อนแกแกงเพื่อนแกแกงเพื่อนตึง มาให้แม่ค่ะมาดูความสวยของแม่ละสิ <laughs> ชุดใหม่แม่สวยละสิแกรกมา แกอยากได้ใช่ไหมแม่แกก็เลยมายืนดูจึ้งดูมีความสวยของแม่ค่ะ ลิงลาดไปแล้วค่ะจะตบหน่อยค่ะอ่ะไหน แก๊กมายืนดูความสวยของแม่ค่ะมาให้แม่ตีแม่กูก็จะตีตายโอ้ย เอา สวยปังยืนงงผู้ชายหลงไหล ตุ้ม skin นี้ก็มีความสวยอยู่ สวยอยู่แปลว่า สวยอยู่โอเคมา เอามา จับได้ไหมได้ไหมอุ้ยไม่ทันเพื่อนลัดไปหมดเลยสู้ประทันไขเลยจ้า อีแม่หมดจะเต้นห้าวดองอยู่นะจ๊ะอ่ะได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้เอาจบเกมซะงั้นเลยมา เรามาดูอีกเกม เหมือนช่วงนี้จะROV จะเจอแต่บอทไม่รู้แรงต่ำๆไง แรงคอมมานเดอร์คอมมา เดอร์คอมมาแดก <laughs> ก็คือแบบว่า ไม่รู้อ่ะฉันรู้สึกว่ามันเหมือนบอทน่าจะเป็นบอทนั่นแหละเนาะ คุณแม่ก็พอฟอนค่ะตื้อ ตื้อก็มีความสวย ไหม อ่ะคุณแม่ก็อยู่เลนกลางค่ะ เปิดเพลงหมอลำแล้วคุณแม่ก็เต้นไปค่ะมา สวยไหมสวยอยู่นะ คุณแม่เดินคุณแม่จะเดินลงไปฉันกำลังเดินลงไปอ่ะจะเดินไปธรรมดาไม่ได้นี่ต้องหมุนวนไปค่ะ วู้ สวัสดควงหนึ่งรอบรอบ National Costume มานี่เอานี่ หมุนต่อหมุนต่อหมุนยังไงหมุนอะไรก่อนเอาหมุนจนควายขวิดเอาหมุนจนวัวขวิดควายขวิดเอา ได้ไหมเอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้เหรอต้องได้ไหมต้องได้แล้วไหมโอ๊ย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 ไม่ไม่อย่าบง อู้เกือบตุยเย่ตุยเย่อุ้ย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  เกือบตุยเย่ค่ะโอ้ยมา ดีนะรอด มา หมุนต่อค่ะหมุนต่อไม่รอแล้ว ไม่ทำอะไรหมุนทั้งเกมเนี่ยเอา Fire Punishment นี่ดู Fire Punishment หมุนต่อหมุนอีกหมุนอีกไม่ทำอะไรหมุนทั้งเกมไม่มีอะไรทำ มาตีค่ะตีมังกรก็ตีมังกรต้องหมุนโชว์ความสวยหนึ่งสเต็ป มังกรแห่งแสง โอ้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 ลอยเลยเมื่อกี้เจอมังกรตีโอ้มังกรตีตายค่ะอิลูเมียดับอนาถมังกรตีตาย ได้ไหมได้ไหม Come on before me ตูมหันตีใส่ลมแล้วหนึ่งดอก ได้ไหม เอาฉันนึกว่าแต่บอทคนเหรอเอา มา โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้เอายืนแล้วให้ตีแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง ได้ไหม Why punishment เอา หัวแตกไปแล้วหนึ่งโอ้ โอ้ legendary ไปแล้ว อ่ะ Come before me ว้ายหลุดวงหนีเฉยมัน กด skill 2มาต้องจัดหนึ่งดอกใส่หนึ่งทีตีวัวตีควายตายไปแล้วค่ะหนึ่งทีมา อันทาร่าดันบ้านค่ะ Come before me ตุ้ม เอาโอ้ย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 อีแม่จะตายแล้วอุ้ยอุ้ยเอาอีแม่ปล่อย skill ใส่ลมแล้วก็จบอีกหนึ่งเกมจ้า มา เกมต่อไปนะ skin ตั้ง390คูปองก็เล่นให้คุ้มหน่อย มาค่ะไม่ได้มงสักทีตอนนี้ก็ต้องได้มงแล้วไหมอะมาไปเลยค่ะหมุนค่ะคุณแม่ไม่ทำอะไรคุณแม่ก็เต้นเต้นไปเลยเต้นไปเลยนี่ไง เต้นไปเลยจ้ะหมุนวนหนึ่งรอบ ตื้อตื้อ What's mine is mine นี่ค่ะ เดี๋ยวนั้นคลิกสี่นะเลนกลางเอา ปลาไหลเผือกไปขโมยอะไรนั่นไปขโมยบัฟฟ้า มาห้าวดองอะไรเนี่ยเฮ้ยมาห้าวดองอะไรเฮ้ยมาขโมยบังขโมยบัฟอะไรเนี่ยเฮ้ย ไปค่ะเลนล่างค่ะ มารุมมาตุ้มรุมรักแนรี่กันแล้วอยู่ตรงนั้นมานี่ อยู่นี่ อ้าวเวิร์ดค่ะเถียวนาเท่าตายไปแล้วค่ะโอ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมฉันจะ flicker ทำไมฉันจะ flicker ได้ไหมเอาเทนไทยศัตรูเข้าป้อมเลยเทน ไถศัตรูออกป้อมไปเลยเข้าป้อมไปเลยจ้า เอานางกิกสีมันยุ่งเลยกับแม่อย่ามายุ่งกับแม่ นางอะไรนางแมลงวีนี่ ไปเที่ยวยิงมัน ให้รู้สึกบ้างใครเป็น เธอเป็นราชินีแห่งป่าเอลไม่ใช่เหรอทำไมเธอโดน first blood และเทลกลับบ้านดีกว่าก่อนกลับบ้านต้องหมุนวนหนึ่งรอบสวยๆเอาหมุนวนไปเลนกลางค่ะมาเอา หมุนวนทำไมก่อนหมุนวนไปเลนกลางทำไมก่อนหมุนไปกันป้อมไง
They will regret this.
สวยอยู่มา มา เลนล่าง อีฉันต้องออกของอะไรวะเนี่ย
What's mine is mine.
มา มันจะมารอมาลัด มังกรไม่ได้พวกหน้าเทาอ่ะ ฟูนิสเมนแล้วโดนไหมไม่มีใครตายเลย skill ใส่ลมโอ้นี้เทนตายเทนจะตุยเย่แล้วเอาอีไปเรือเผือกก็ดักหน้าดักหลังเอาเวรกรรมออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันออกไปอีเทลอีเทลโอ้โหอีเทลยืนยิงอย่างกระแทงเนี่ยเอาเวนโอ้ตุยเย่แม่จะตุยเย่ไม่ได้แม่จะตุยเย่แม่จะขิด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 อย่ามายุ่งกับแม่แม่จะขิดอุ้ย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 ไม่ขิดแม่รอดแม่แขวน แม่แขวนลุมปวดทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแน่เลยเนี่ยแม่รอดแม่แขวนพารอดด้วย นี่ดูสิอีโจ๊กมันอยู่นี่มันบ้านนั่นเนี่ย <laughs> หน้าเทาจริงเลยอีโจ๊กบังอาจจะมาตีแม่เหรอ You dare challenge my will นี่แน่ เจอพลังคลื่นแห่งแสงจนกระจอกงอกง่อย <laughs> ดักตีแม่ในป่านี่ กล้าดียังไงมาท้าทายอำนาจของข้า นี่ความประสงค์ของข้า Dare challenge my will นี่ ลองดีกับแม่ตายเหมือนหมาเลยค่ะมานี่ เอา เดี๋ยวนี้พวกนี้แมลงหวี่ทั้งหลายนี่มันบินวนอยู่แถวนี้นี่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ หนึ่ง Hut Hut They sure suffers my word ไปดิมาดิไปดิ ได้ไหมสวย ตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติงติงได้ค่ะมา ดูผ้าสบายแม่ซะก่อนยาวลากพื้น4 เมตรเนี่ย เพชรร่วงหมดแล้ว เพชรอันหลังนี่เปื้อนตมเปื้อนโคลนมาแล้วให้แม่มาเดินอ่ะแม่หมุนทำไมก่อนแม่หมุนโชว์ความสวยในขณะที่เพื่อนโดนตีค่ะมา ปิสอุ้มสวรรค์ลงทัณฑ์พวกมันให้หมดเลยอีพวกนี้มันโอ้โหมันเข้ามาถึงในบ้านเนี่ยมันต้องห้าวดองขนาดไหนอาเทนไถศัตรูออกจากป้อมอีกแล้วค่ะมาเอาไปเลยเผือกนี่มันห้าวดองห้าวดอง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 ห้าวจับมันทำไปต้มยำซะเดี๋ยวนี้แกล้งเอา ขายเทียวตายไปแล้วจ้าเทียวอนาถไปแล้วจะตายไปแล้วตุยเย่ ตุยเย่มารุเกะไปแล้วจ้ามาเอา ต้องออกอะไรเมกุจิเบอร์ริตออฟอโกนี่อ่ะ จริง <laughs> skill ใส่ป้อมฉันเองฉันไงจะใครล่ะมีฉันคนเดียวนี่แหละมา ดูสิ ทำอะไรเดินชมนกชมมาอยู่แถวนี้แหละไม่กลับบ้านสวย มาแล้ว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 มาห้าวดองกันอยู่แถวนี้เนี่ย Level requested ตุ่ม ช่วย assist หนึ่งมงต้องลงแม่แม่ยังไม่ตาย แม่จะเป็น supporter กางเกงในหรือเปล่าเนี่ย โจกหน้าเทาไปหล่อยบ้านค่ะอีโจกหน้าเทาไปหล่อยบ้านไปกันบ้านสิเอา ไปในอะไรโจกหน้าเทา โอ้ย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  ดับอนาถขนาดไหนฉันเคยตีเลยแบบมังกรตีตายเธอ โอ้โอ้ไม่ได้ ก็ไม่จะตีก็สบายจะสะบัดมือ เสื้อสบายแม่พันแขนจ้ะผ้าแพรแม่พันแขนแม่แม่ก็เลยสะบัดช้านิดนึง โอ้ skill ใคร skill ใส่รถอีแท็กเอาไม่กลับบ้านเฉยเอายืนเอาคิดว่า warp กลับบ้านแล้วเอาตาย เอาคิดว่ากำลังโม้แม่เรียกไปกินข้าวตุ้ม <laughs> คิดว่าตัวเองกลับบ้านแล้วแม่เรียกไปกินข้าวพอดีค่ะเน็ตหลุดกระตุกตายห่าเลยเอาอีโจ๊กอีโจ๊กจี๊ด โดนตุ้ม <laughs> เจอคลื่นแสงแห่งความแค้นดู มันลอยไปแบบลอยไปจิกอีโจ๊กดูเด้อคอยดู มันเกิดขึ้นเร็วมากอีโจ๊กมันอยู่ในป่าตุ่มนี่ไงโดนตุ่มปล่อยเม็ดค่ะเม็ดแสงลอยไปเหมือนผีพุ่งใต้จี้ตุ่ม <laughs> ผีเม็ด เจอพลังขึ้นพลังแสงบาดห้ามตายไปเลยมานี่ ต่อไป เกมทำไมเงียบจังเลยเนี่ย ดูเอื่อยเอื่อยเฉยๆจังเลยอีเลยเฉยๆเอา10 11ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ตุ่ม เทลอ้าวเทลเกิดแล้ว เทลเข้าไปแทงสิเทล yes เทลเข้าไปแทงค่ะ เทนเป็นตัวดันป้อม อ้าวจบแล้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 วล่ะจบแล้วล่ะจบแล้วจบไว้ตุ้มนี่แน่คิวปลาไหลแล้วโอ้โหได้คิวแล้วโอ้บัทันเพื่อนเทลมันฆ่าหมดเลยเว้ยยิง ต้องจบแล้วล่ะแมงวี่แมงวี่มาแล้วเอากำลังชมตายชมใครไม่ได้เลยตายหมดเลยเอา จบแล้วล่ะอย่างเงี้ยสวยๆไม่จะปล่อยอันติเล่นหนึ่งทีแบบขำๆชิวๆว้ายปลาไหลอย่ามาตามฉันมาอย่ามาตามแบบสะบัด ตบนะตบนะแหมมาสิเห็นไหมนี่เกาะแก้วมณีเจ็ดแสงของแม่นี่เกราะเพชรเจ็ดสีนี่ปริ้งวงหมุนวนเตียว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 พลังแฝงนี่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเอาเกราะเพชรเจ็ดสีมาเนี่ยมา My Wrath เต้นระบำหนึ่งรอบค่ะ When I was just a little girl อันนี้มา เต้นต่อ กีเซราเซรา whatever will be will be เดี๋ยวมันนี่อ่ะมาดันป้อมดันป้อมดันป้อม กีเซราต่อจะมาเต้นเพลงกีเซรากีเซราไม่แต่บอล I will smite them all ข้าจะจัดการพวกมันให้สิ้นซากเลยนี่ สินจังกีเซราเซรา whatever will be will be the future is to see กีเซราเซราอ๋อเลิกเต้นแล้วแม่เลิกเต้นเพลงกีเซราเซราแล้วอ่ะ โอ้นี่ไง มันวีมันอยู่ตรงนี้ นี่กีเซราเซรา whatever will be will be เพลงจังหวะแม่ตีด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 ี กีเซราเซรา what will be will be ร้องเพลงยังไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์คือร้องเพี้ยนๆแบบไม่รู้เรื่องนั่นเองจ้ะมา กีเซราเซราดิแถวท่าเต้นของคุณแม่เป็นเพลงกีเซราเคเซรานะจ๊ะกีเซราเซราหมุนอย่างเดียวฉันทำอะไรก่อนอ่ะเพื่อนดันมาไปฉันก็กีเซราไปค่ะกีเซราเซรา but mine is mine ulti เบาๆสวยๆหนึ่งทีเดี๋ยวจะเป็น divine punishment แล้ว War before cover before me ก็มวยค่ะเอานะเอาแกงเพื่อนแล้วค่ะหนึ่ง ยืนให้ยิงตายแล้ว ไม่ทันใครเลยมันต้องจบแล้วล่ะคิวได้3ตัวหมดเกม ตุ้ม จบแล้วจบขีดกันหมดแล้วจ้าโยนกันเก่งแกงเก่งอะกีเซราเซรา whatever will be will be จบแล้ว victory มงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฉันเพราะฉันสวยและรวยมากฉันไม่ตาย <laughs> จ้าก็จบแล้วสำหรับการรีวิว นี่ you see my power นี่เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวอิลูเมียใน skin อันอะไรนะเทพีแห่งแสงอาทิตย์วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็ได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้จะกล่าวคำว่าบ๊ายบายจ้ากีเซลาเซลาจ้า